สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการคุณเพิ่มเพิ่มภาษาอีสานนะคะอยู่ในช่วงอีสานพาชิมวันนี้สิพามาชิมแต่แท้แต่ว่าสิบ่ได้พามาชิมแนวแสบหรือว่าบ่ได้พามาชิมตำบักหุ่งหรือว่าสิเป็นอีหยังนะคะแต่บ่ได้สิพามาชิมสิเป็นแนวแบบว่ากินแล้วแบบว่าผิวพรรณดีขึ้นนะพ่อพี่น้องค่ะหลายคนสิถามว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไหนดุดดิวซอยแนะนำแนวผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นมื้อนี้ดุดดิวก็สิมาแนะนำเนาะหนึ่งผลิตภัณฑ์นะที่ดุดดิวลองกินมา5มื้อแล้วพ่อพี่น้อง5มื้อว่ะดุดดิวลองกินมา5มื้อแล้วนะคะมันก็ได้ผลดีนั่น
อ๋อ
มันว่ารักกิน
ยังไม่ทันจะลงคอ
สันดานเอ้ยมันรักกินของแม่นั่นแหละผัวก็เป็นรักย่อกินแล้วนะปานเด็กน้อยมักกินขนมนั่นแหละค่ะพ่อพี่น้องค่ะก็ดูเดี๋ยวสิมา มาถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ NamiCE' พ่อพี่น้องค่ะ NamiCE' ตัวนี้ก็คือว่าสิเป็น ผงเนาะพ่อเนาะเป็นผงสำหรับแบบว่าอมใต้ลิ้นนะคะอมใต้ลิ้นตัวนี้สิได้ผลเกี่ยวกับของ ผิวพรรณเลยพ่อพี่น้องค่ะ ขาวยันแค้มขาวยันแค้มหีนะพ่อพี่น้องค่ะก็คือว่าตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือหนึ่งกล่องนี่มี10ซอง10ซองนี่แล้วก็มันสิเวลาวิธีกินก็คืออมใต้ลิ้นเนี่ยนะคือผัวคอยกินมาหันหลับสันดาน อมของคอยนะคะอมไว้ใต้ลิ้นพ่อพี่น้องค่ะวิธีก็บ่ยากแล้วก็แกะนี่ล่ะแกะแล้วก็อมไว้ใต้ลิ้นอมไว้ใต้ลิ้นแต่ขั้นอมแล้วมันสิเว้าว่าท่านใดๆเด้กินตอนท้องว่างพ่อพี่น้องค่ะอมใต้ลิ้นบ่แม่นเอาไว้ใต้หมอนคันเอาไว้ใต้หมอนมันก็สิบ่ขาวนะคะต้องเอาไว้ใต้ลิ้นแต่ว่าเนี่ยที่มาบอกนี่ก็คือบ่ได้มาขายสิบอกเลยว่าข่อยบ่ได้เป็นคนขายมาบอกให้ฟังซื่อๆว่ากินแล้วมันโอเคกินแล้วมันเป็นหยังบ่ต้องเชื่อก็ได้บ่ได้มาบอกให้เชื่อเพราะว่าบ่มีทางหรอกคันสมมุติว่าเฮาบ่ได้อันนี้โดยตัวเองนะเฮาบ่มีทางเชื่อหรอกว่าผู้ใดมาบอกว่ามันดีจังซั่นดีจังซี่นะแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าโดยความที่ดื้อบ่คนมักลองผลิตภัณฑ์แบบนั้นนี่นู่นนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้นะขี้มูกไหล
ว้าสบาย
เป็นคนมักลองผลิตภัณฑ์แม่นบ่ค่ะแล้วก็เลยได้ลองตัวนี้NamiCE นี่ลองมาหามือแล้วลองมาหามือแล้วมันรู้สึกว่าผิวนี่มันโอเคขึ้นแท้ๆรู้สึกว่ามันใสมันเนียนขึ้นถ้ามาไม่หามือนี่นะบ่ได้ขาวขึ้นบ่ได้ขาวแบบขาวจั๊วะขาวหยวกเด้แต่ว่ามันสิค่อยปรับดีขึ้นเพราะพี่น้องคะเดี๋ยวจะลองอมให้เบิ่งเด้อ เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย อะไรนะคะพี่น้องคะเขากินเข้าไปมันจะเป็น เรื่องอยู่กับภาษาเขาไม่เหลือคนไม่สิพ่อไม่สิพุ่งออกมานะนะคะแล้วผมก็คือคนลิ้นแข็งใช่ไหมเนี่ย แป๊บนึงเด้อ
รอละลาย
เหมือนออกมาได้
เดี๋ยวน้ำลายมันแตกสวดมาผสมกัน
พวก แตกสุดๆขอเบอร์
ก็เห็นพูดก็พูดตาม
พวกมันในการตัวแต่สุดๆนั่นแหละ ละลายแล้วอยู่กินเวลาท้องว่างแต่ตอนนี้ท้องมาว่างแล้วมากินให้เบิ่งอย่างมาเสือมากินแท้
อร่อย
ก็คือว่าแซมนั่นแหละกล่องนี้ราคา790นะคะจากปกติ 1,490 พ่อพี่น้องค่ะจาก 1,490 เหลือ790นั่นแหละ ถ้ามาซื้อได้ด้วยใส่ก็ซื้อเบอร์โทรนะคะเด้อ 087 813 087-8133074 แล้วก็ Facebook นะคะกมลวันแล้วก็อะไรนะพ่อ
หยก พิษณุ
กมลวันหยกพิษณุแล้วก็ซิมี่มีเพจมีนู่นมีนี่ดูเขียนไปให้กันแล้วกันแต่ว่าอันนี้ซึ่งมาบอกเกี่ยวกับนี่โตของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราว่ามันมีผลอย่างแดก็คือว่า ดูดิวสบอกกันเลยว่าเด้อหลายคนนะกินบอกว่ากินแล้วไม่เห็นได้ผลเลยพี่ดูนั่นนี่นู่นนี่นั่นดูดิสบอกว่าผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวเนี่ยว่าสามารถผลิตออกมาแล้วให้คนทั้งโลกกินเราได้ผลคือกันหรอกบางคนเนี่ย กินแล้วจากที่หนาเคยมันบอกกินแล้ว3-4 มื้อหนามันสิเศร้ามันแต่ว่าบางคนเนี่ยกินแล้วรู้สึกว่าผิวสินุ่มขึ้นผิวหนานุ่มขึ้นบางคนผิวหีนุ่มขึ้นบางคนกระตีนเศร้าด้านบางคนกระ หูนุ่มบางคนก็นั่นนี่มันสิได้ผลบ่คือกันเนื่องจากว่าร่างกายของเฮาระบบของเฮามันบ่คือกันนะพ่อเนาะแม่น
ไม่เหมือนกันจ้า
นั่นล่ะค่ะดูก็สิบอกไว้ก่อนบอกว่าบางคนกินแล้วโตคือบ่เห็นขาวเลย มันก็แม่นอยู่แต่ว่าตัวนี้นะมันสิก็คอยปรับแต่ว่าเห็นผลเร็วในหามือกินง่ายพร้อมบ่ต้องกินเป็นเม็ดเป็นแคปซูลกินตามน้ำตามนวดเนี่ยสมมุตินะ
ไม่ต้องละลายนะ
พกใส่กระเป๋าไปเลยปั้วจังซี่เอาใส่กระเป๋าไปเลยนี่จกขึ้นมากินยามใดก็ได้เพราะว่ามันพกพาสะดวกกล่องหนึงเนี่ยมี10ซองพ่อพี่น้องขา NamiCE' นะคะเป็น whitestrawberry เป็นสารสกัดจากสตรอเบอรี่สีขาวนะพ่อพี่น้องขาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะก็นั่นแหละขั้นเป็นอย่างที่เป็นญี่ปุ่นนะดูเสื้อว่านะสิเป็นผลิตภัณฑ์สิโอเคเด้เพราะว่า ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็น สมองหลักแหลมเป็นประเทศสมองหลักแหลมแล้วเขาใส่ใจเรื่องสุขภาพพ่อพี่น้องคะนั่นแหละค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
healthy
NamiCE' เนาะพอเนาะ NamiCE' สารสกัดจาก
จ้าแม่
whitestrawberry นะคะ whitestrawberry เนี่ยก็คือสตรอเบอรี่หีขาวนะเพราะว่ากินแล้วสิกินแล้วมันสิโอเคขึ้นได้แท้ก็อมไว้ใต้ลิ้นนะครับเป็นแบบอยากกินอีกคือสูนั่นแหละก็มือละซองก็พอแต่ถ้าสมมติว่าอยากขาวนั่นแหละก็มือละซองก็เลยตอนท้องว่างก็แล้วแต่นะคะสำหรับมื้อนี้กาไม่มีอย่างแล้วนะพอเนาะขอตัวไปกิน NamiCE' ให้ผิวขาวให้ขาวยันแคบหีเลยนะคะ